宴会，让我们感觉到我们
เอาหนึ่ง
此次访华将促使我们
ครับต้องขอขอบคุณในการต้อนรับนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการ
ได้ได้ได้ เอาทางออกกันนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงนะ หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สอง
พีเตอร์ผู้ไทยผู้ไทยเลย
หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองเอาโอเค one one two three โอ เค one two three หนึ่งสองเอา one หนึ่ง
เอาสิเอาสิ
หนึ่งสองสาม
One two three.
นึกว่าอยู่ไกลกันอยู่ห้องติดกันนั่นแหละ